เอานู้นลงค่ะเพราะว่าอันนู้นลง
หลวงพ่อเจอท่านทีแรกท่านไม่สบายเนาะ กลับท่านท่านเข้าโรงพยาบาลเป็นมะเร็งครั้งแรกอ่ะ ท่านก็นอนอยู่ พอท่านเจอหลวงพ่อนะท่านก็บอกว่าโอ้ไปได้แล้ว พระศาสนานะไปได้แล้วมีคนสืบทอดอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับท่าน ว่า ส่วนใหญ่ปฏิบัติธรรมนั้นทิ้งสติกัน มุ่งไปที่สมาธิกันหมด พอทิ้งสติท่านก็บอกท่านเคยไปเทศที่หนึ่งนะ แล้วก็เขาก็ต่อว่าท่านว่าสอนแต่เรื่องสติทำไมไม่สอน เรื่องศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าเขาก็ถูกของเขาเนาะอาจารย์ปราโมทย์เราก็ถูกอย่างของเรานะ ถ้ามีสติก็มีศีลมีสติก็มีสมาธิมีสติก็มีปัญญาคุยกันแต่เรื่องนี้แหละไม่มีอื่นหรอก เจอท่านอีกทีที่ถ้ำใหญ่ปลิกมั้ง ตอนนั้น มีคนออกมาโจมตีหลวงพ่อเยอะนะหลวงพ่อไพศาลท่านบอกกระแสอนุรักษ์กับกระแสปฏิรูป หลวงพ่อไปเทศน์หรือไง เออไปกราบท่านที่ถ้ำใหญ่ปลิก ท่านเห็นนะน่ารักกราบท่านแล้วท่านเข้ามาโอบนะ บอกอาจารย์ปราโมทย์เราเป็นกัลยาณมิตรกันนะ หลวงพ่อคำเขียนยังไงก็เป็นหลวงพ่อคำเขียนไม่เปลี่ยนแปลงหรอกอย่างนี้ คือท่านนะใจคอท่านเนี่ยไม่หวั่นไหว กับอะไรเลยนะ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลย ทำก็คือทำแท้ๆเลย เจอท่านครั้งหลังนี้ท่าน ไปที่โรงพยาบาลจุฬานะ เมื่อไม่นานนี้ เจอหน้าท่านก็ยกนิ้ว เหลือคนเดียวแล้วนะต่อไปนี้ ผมไม่อยู่ละ อาจารย์สอนไปคนเดียวแหละ คือจุดใหญ่ ของพวกเรานักปฏิบัตินะเราไปติดรูปแบบ เราละทิ้งสติกัน เราไม่รู้จักว่าสติตัวจริงๆเป็นยังไง หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่ากว่าท่านจะเข้าใจสติปัฏฐานได้นะใช้เวลานาน จะมาเจอหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านเข้าใจท่านขยับแล้วจิตท่านตื่นขึ้นมาเลย ไม่ใช่เราไปติดแต่รูปแบบนะต้องขยับท่านี้ท่านี้นะแต่จิตมันไม่ถูก จิตมันเครียด งั้นตัวสำคัญเลยคือที่ท่านย้ำแล้วย้ำอีกคือเรื่องมีสตินี่แหละดูสิท่านป่วยขนาดนี้เห็นไหม สติท่านดีออก ดีกว่าพวกเราซะอีก <laughs> ดูมีความสุขออก เนี่ยจิตที่ฝึกดีแล้วนะมีความสุขมหาศาลเลย ร่างกายเจ็บป่วยยังไงนะจิตก็มีความสุขอยู่อย่างนั้นแหละท่านก็สอนธรรมะเรานะ สอนให้เห็นนะว่า ร่างกายมันแก่นะ ไม่ใช่ตัวท่านแก่ร่างกายมันเจ็บไม่ใช่ท่านเจ็บนะ ร่างกายตายไม่ใช่ท่านตาย เมื่อกี้ที่ท่านเขียนเขียนนะท่านบอกท่านลาตายแล้วล่ะ ท่านโคม่าแล้วท่าน ลาตายแล้ว แล้วท่านก็ยังเบิกบานอยู่ นี่พวกเรา อย่าไปติด ตัวคนสิ เราไปติดว่าหลวงพ่อคำเขียน ร่างกายอันนี้แก่ก็หลวงพ่อคำเขียนของเราแก่ หลวงพ่อคำเขียนของเราเจ็บหลวงพ่อคำเขียนของเราตาย ส่วนท่านร่างกายมันแก่ร่างกายมันเจ็บร่างกายมันตายไม่ใช่ท่านสักหน่อย ท่านก็มีความสุขอยู่ได้ท่านสอนธรรมะที่ดีกับเรานะ เจ็บถึงขนาดนี้ถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะทุรนทุรายตายแล้วกลุ้มใจ ท่านยังมีความสุขของท่านอยู่ได้ หน้าที่เรา ไม่ให้เสียชื่อเป็นลูกศิษย์ท่านนะก็ทำอย่างที่ท่านทำให้ได้สิ แต่ไม่ใช่ทำว่า ไม่หวั่นไหวอะไรนะต้องทำเหตุ อันนี้เป็นผลที่ท่านฝึกมาอย่างดีแล้วเราก็ต้องทำเหตุที่ท่านเคยทำมา ท่านมีสติ ทำอะไรท่านก็มีสติแต่ไม่ได้บังคับตัวเองนะ มีสติเห็นกายมันทำงานมีสติเห็นจิตมันทำงาน จนกระทั่งจิตมันเข้าใจความเป็นจริงมันก็ไม่ยึดไม่ถืออะไร ก็มีความสุข เราก็ต้องเอาอย่างท่านคือเอาปฏิปทาเอาวิธีปฏิบัติของท่านมาทำ อย่าไปติดแต่เปลือกนะ ว่า รูปแบบไหนดีรูปแบบไหนดีรูปแบบมันเหมาะกับแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก รูปแบบไหนเหมาะกับเราก็เอาแบบนั้นแหละตัวสำคัญให้มันมีสติไว้ ให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเห็นกายมันทำงานเห็นใจมันทำงานเรื่อยๆไป ท่านก็สอนอยู่อย่างนี้แหละ ที่คุยกันก็มีแต่เรื่องอย่างนี้แหละ ฝึกให้ได้ก็แล้วกันนะ คือรู้ทันไป กุศลเกิดที่จิตนะอกุศลเกิดที่จิต มรรคผลก็เกิดที่จิต มีสติคุ้มครองรักษาจิตไปเรื่อย อกุศลที่มีมันก็ดับกุศลที่มีอยู่ก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายมรรคผลมันก็เกิดเองแหละ